อ๋อเพิ่งรู้สึกคำว่าแผ่นดินไหวมันเป็นแบบนี้นี่เอง ไปช่วยพี่เขาก่อนดีกว่า คือแบบพี่ๆทุกคนคือตอนเนี้ย พี่คะ พี่คะเมื่อกี้นี้แผ่นดินไหวใช่ไหมคะ ใช่ หนูคิดว่าหนูจะเป็นลม <laughs> พี่ก็เหมือนกัน อ๋อคือ มัน โอ้โหพี่ๆทุกคนคือตอนเนี้ยแผ่นดินไหว ที่กรุงเทพพี่ๆเป็นเหมือนกันทุกคนไหมคือตอนเนี้ย ทุกคนต้องออกมาจากโรงพยาบาลกันหมดเลยอะ คือหนูกำลังชงกาแฟอยู่หนูก็ต้องทิ้งน้ำกาแฟ ลูกค้าหนูคนนั้นไปไหนไม่รู้ ลูกค้าหนูคนนั้นไปไหนไม่รู้ละ ตอนนี้หนูไปปิดเครื่องกาแฟหนูก็แบบไม่กล้าเข้าไป ในเครื่องกาแฟเลย อ๋อเพิ่งรู้สึกคำว่าแผ่นดินไหวมันเป็นแบบนี้นี่เอง ไปช่วยพี่เขาก่อนดีกว่า คือพี่ทุกคนคือ ตอนเนี้ย หนูต้องแบบต้องเข้าไปไหมหรือว่าต้องทำยังไงหนูไม่รู้เลยหนูต้องแบบก็ต้องออกมาหาพี่เขาอะ กลัวมาก กลัว จะทำยังไงดี คือแบบว่าเป็นทุกแบบอยู่ในโรงพยาบาลอะทุกตึกเลยจ้ะพี่ๆทุกคน คือตอนนี้ดู คนต้องวิ่งออก เขาน่าจะกลับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันฝั่งนู้น ทุกคนต้องออกจากตึกอะแต่ไม่รู้ว่ากลับเข้าไปได้ไหมหรือว่ายังไง
ฉันยานแล้วตายแต่ย้อนคอยรอดคนอื่นวิ่งหนีชีวิตออกมาเร็วมากนี่
ตอนนี้ก็อย่างว่าอยู่พี่ๆไม่ทราบว่าบ้านพี่ๆไปเหมือนกันไหมคือตอนนี้ทุกคนต้องแบบ ออกมาจากตึกแบบกระทันหันอะไม่ว่าจะเป็นคนไข้เป็นอะไร พี่ๆทุกคนก็คือเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบว่า น้องนนท์อะตอนนั้นอะน้องนนท์กำลังทำกาแฟอยู่ ทำกาแฟให้ลูกค้าแล้วมันก็วีนหัวแล้วก็ แบบไม่คิดอะไรเนาะก็แบบไม่ได้คิดอะไรอะ มันก็วีนหัวแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำไมมันสะเทือนทำไมแบบมันหมุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประมาณสัก1 นาที แล้วก็หลับตา2 ครั้งหลับตาแล้วก็ตั้งสติขึ้นมา แล้วยังไม่หยุด น้องก็หลับตาอีก หลับตาก็ตั้งสติขึ้นมา แล้วก็จะอ้วกทีนี้ แล้วก็อีกประมาณ 2 นาที ก็เห็นคนในโรงพยาบาลอะวิ่งออก คือแบบวิ่งออกอันนั้น วิ่งออกจากโรงพยาบาล อย่างนั้นก็ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หนูก็กำลังทำกาแฟให้ลูกค้าอยู่ มาหันมาปุ๊บ เอ้า ลูกค้าหนูหายไปไหนอะ หนูก็วางกาแฟ วางแก้ว วางอะไร หนูก็จับมากระเป๋า แล้วก็เอามือถือก็วิ่งออกไปข้างนอก ก็คือออกไปรอข้างนอก ตอนนั้นหนูก็ยังไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นอะ หนูคิดว่าไฟไหม้ มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันเป็นยังไง ทำไมทุกคนเป็นเหมือนกันกับหนูหมดเลยอะ ทุกคนแบบว่าวินหัวอะไรหมดเลย โห แบบตกใจมากพี่ๆ คือแบบวิ่งออกไปอะ แต่ว่าน้องนนท์ก็บ่ได้ถ่ายหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นโรงบาลเพิ่น เป็นกฎของโรงบาล น้องนนท์ก็แบบย้านเพิ่นว่าเอาหั้นนะ ก็บ่ได้ถ่ายหลาย แบบคนไข้อะไรก็ต้องวิ่งออก ต้องแบบเอาออกไปข้างนอก คือสิ่งที่น้องนนท์เห็นนะ สิ่งที่น้องนนท์เห็น ไม่ว่าจะแผ่นดินไหว ไม่ว่าจะอะไร ถ้ามันไม่รุนแรงมาก คนไทยก็ยังช่วยกันนี่พี่ ไม่ทิ้ง ไม่หนี เอาตัวรอด คือสิ่งที่น้องนนท์เห็นอะ ตายก็ตายด้วยกัน ไปก็ไปด้วยกัน คนไข้ก็เยอะเนาะ เขาก็ต้องเอาคนไข้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย โห แบบรู้สึกแบบว่ามันเป็นแบบครั้งแรกอะ ตอนนี้ก็ยังเวียนหัวอยู่จ้ะพี่ๆ ตอนนี้ก็ยังเวียนหัวอยู่ แต่ก็โชคดี <laughs> ลูกค้ากลับมาซื้ออเมริกาโน่หนู <laughs> เดี๋ยวจดไว้ก่อน อเมริกาโน่ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าพี่ๆทุกคนเป็นไงบ้าง ก็ขอให้พี่ๆทุกคนปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เนาะแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่า น้องเป็นคนลาวเนาะ แบบว่าที่ประเทศลาวอะ แบบว่ามันแบบไม่มีอะ คือไม่มีแผ่นดินไหวแบบเนี้ย แต่ว่าที่ประเทศไทยน้องก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก เพิ่งเคยมาเห็นครั้งแรกอะไรเงี้ย มันก็แบบรู้สึกว่า โอ้ แต่มันก็ไม่เท่าญี่ปุ่นหรอกเนาะ แต่ว่ามีตึกบางตึกที่อยู่ในประเทศไทยถล่มทลาย ถล่มทลายนะพี่ๆ น้องเห็นในโซเชียลนะ ที่สวนจตุจักรอะ ที่ใกล้ๆสวนจตุจักรอะ คือมันใกล้จะเสร็จแล้วอะ มันใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ก็ยังแบบแผ่นดินไหวมา มันก็แบบถล่มเนาะ เพราะว่ามันก็ยังไม่แน่นหนาใช่ไหม ใช่ไหม น้องพูดถูกปะ มันยังไม่แน่นหนามาก มันก็เลยถล่ม แล้วทีนี้ พี่ๆทุกคน คลิปนี้น้องนุ่นก็สิมาเว้าในประมาณนี้แหละ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนปลอดภัยนะคะ ก็ขอให้อย่าเกิดสิ่งนี้เลย ก็คือตอนนี้ ทางสถานการณ์ของน้องนุ่นก็ปลอดภัยดีแล้ว ตอนนี้ก็คือปลอดภัยดีแล้ว ก็คือขอบคุณเนาะ ขอบคุณ คือนี่มันเป็นโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วแบบหนูว่ามันจะแบบมีนั่นมีนี่อะไรที่แบบ มันยังไงอะ มันนั่นอยู่ มันมั่นคงอยู่ เหมือนคลื่นสึนามิไหมพี่ๆ มันประมาณนั้นใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน คือน้องนุ่นกลัวมาก คือแบบกลัว แต่ก็แบบไม่ได้กลัวมาก กลัว แต่ว่าแบบไม่ได้กลัวมาก แต่ก็ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนที่ดูมาจบถึงตอนนี้ ก็คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ คือตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ข้างนอก บ่กล้าเข้ามาใน ไม่กล้าเข้ามาในโรงพยาบาล ตอนนี้เขากำลังเอาแบบคนไข้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกหมด น้องนุ่นก็ไม่กล้าถ่ายคนไข้เนาะจ้ะพี่ๆ ถ่ายได้แค่ข้างนอก คลิปนี้น้องนุ่นก็สิไปแล้วเด้อ สำบายดี ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากกำลังใจให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะคะพี่ๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ